สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by ด้วยกลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคย วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายรักโรแมนติกเรื่องเพลงรักเสน่ห์ร้อน เสนอเป็นตอนที่ สิบเอ็ด ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟังตามไปฟิน และพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ สิบเอ็ด ในช่วงที่อินทัศกำลังดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่กับเมคินอยู่นั้น เขาก็เปิดประเด็นถามเพื่อนรักอย่างตรงไปตรงมาทันที นี่เป็นแผนการของนายใช่ไหม แผนการอะไรของนาย ฉันไม่เห็นเข้าใจ ก็ที่มีคำสั่งให้ธัญญามาพักอยู่ที่เดียวกับนาย ที่จริงแล้ว นายเองก็สนใจเธอเหมือนกันใช่ไหม มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดหรอกนะ เหตุผลที่ฉันให้ธัญญาย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็เป็นเพราะความสะดวกของฉันในการที่จะพูดคุยหรือสั่งงานเธอ อืม สะดวกแม้กระทั่งเวลาที่นายจะเข้าไปปล้ำเธอด้วย นายจะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้เหมือนนายนะที่มักจะคิดอยู่แค่เรื่องใต้สะดือเพียงอย่างเดียว แต่นายก็เคยคิดใช่ไหม มันต้องมีแวบเข้ามาในหัวบ้างล่ะ เมคินเผลอตอบตามความคิดของตนเอง อืม ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ อินทัศหัวเราะกับท่าทางของเพื่อน นายไม่ต้องเก๊กหน้าเข้มปฏิเสธสิ่งที่นายคิดอยู่ในใจเลย ฉันเป็นเพื่อนรักของนายนะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล จึงไม่จำเป็นต้องปิดบังกัน นายไม่ต้องคิดมากแค่ฟังความต้องการของหัวใจตัวเองก็พอ อีกอย่าง ธัญญาก็ทั้งสวย ทั้งเซ็กซี่ แพรวพราวไปทั้งตัวแบบนี้ ถ้าคนอื่นเอาไปรับประทานแล้วก็ น่าเสียดายไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ธัญญาเดินออกมาสมทบกับสองหนุ่ม โดยเอ่ยปากขอตัวกลับไปพักผ่อน เพราะถ้านอนพักผ่อนไม่เพียงพอ พรุ่งนี้เธอจะไม่มีแรงในการฝึกซ้อมอย่างหนัก กุ๊ดไนท์ค่ะคุณทัศน์ ธัญญายิ้มให้ชายหนุ่ม แต่ก่อนที่จะเดินไปนั้นเธอได้หันไปจูบที่สันแก้มของเมคินเบาและเร็ว จนแทบจะไม่รู้สึก กุ๊ดไนท์ค่ะ แล้วก็เดินออกจากห้องพักของชายหนุ่มไป ปล่อยให้เมคินยกมือขึ้นลูบที่สันแก้มของตัวเองเบาๆ โดยมีอินทัศน์นั่งมองหน้าเพื่อนรัก และยิ้มให้กับความกล้าของหญิงสาว เมคินหันไปมองเพื่อนรักด้วยสายตาที่คาด ก่อนจะเปลี่ยนหัวข้อสนทนา มาคุยเรื่องแผนงานของสองสาว Puzzle Girl แทน ฉันกำลังจะถามนายอยู่เลยเมฆ ว่านายมีแผนงานอะไรเตรียมไว้บ้าง อินทัศน์เอ่ย พอรู้ดีว่าเพื่อนรักจะไม่คิดอะไรเพียงแค่ step เดียว แต่มักจะคิดล่วงหน้าไปสองสาม step เสมอ และก็เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ เพราะเมคินได้พูดถึงแผนงานที่เขาจัดเตรียมไว้ เพื่อโปรโมทสองสาว Puzzle Girl โดยเขาจะติดต่อค่ายเพลงของญี่ปุ่น เพื่อจัดทำอัลบั้มซิงเกิล และเปิดตัว Puzzle Girl ไปพร้อมกัน สำหรับการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของสองสาวพัสเกิลนั้นจะแตกต่างไปจากศิลปินกลุ่มอื่นโดยจะเปิดเผยข้อมูลทีละนิด นั่นเพราะเมคินต้องการที่จะสร้างความฮือฮาและสร้างกระแสความสนใจจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือแม้แต่สร้างฐานแฟนคลับซึ่งเขามองว่าวิธีนี้น่าจะได้ผลเร็วและเรื่องการถ่ายทำ เอ็ม วี ล่ะนายคิดไว้หรือยัง เมคินพยักหน้าก่อนที่จะตอบ เอ็ม วี ของธัญญาฉันกะว่าจะให้ถ่ายในสตูดิโอส่วน เอ็ม วี ของทิชาฉันจะให้ไปถ่ายนอกสถานที่ที่คิดไว้น่าจะเป็นชายทะเล แต่เราคงจะปล่อย เอ็ม วี ของทิชาหลังจากที่เปิดเผยใบหน้าของสองสาวพัสเกิลแล้ว เมคินพูดถึงรายละเอียดของ เอ็ม วี ตัวนี้ให้อินทัศฟัง คอนเซปต์ที่นายคิดไว้เหมาะกับเนื้อหาของเพลงและพระเอก เอ็ม วี ล่ะนายจะให้ใครมาเล่น ฉันกะว่าจะให้ดาราที่มีชื่อเสียงอยู่ตอนนี้ลองมา casting ดูตกลงนายเห็นด้วยใช่ไหม เห็นด้วยอย่างแน่นอนฉันว่ามันจะต้องไปได้สวยเลยล่ะ หลังจากที่เราปล่อยเพลงและ เอ็ม วี ออกไปแล้วฉันจะให้ธัญญาและณัฐิชาเดินสายไปคุยในรายการวิทยุตามคลื่นต่างๆเรียกว่าตอบคำถามจากผู้ฟังด้วยตัวเองเพื่อที่จะให้คนฟังรู้สึกสนิทและคุ้นเคยกับพวกเธอ ฉันเห็นด้วยอย่างมากเลย ตกลงเราจะทำตามแผนที่นายคิดเอาไว้ หลังจากที่อินทัศกับเมคินดื่มกันอยู่สักพักอินทัศก็ขอตัวกลับ เมคินอดพูดแซวเพื่อนรักไม่ได้ เพราะปกติเวลาที่พวกเขามีเวลานั่งดื่มด้วยกันแบบนี้ไม่เคยมีเลยสักครั้งที่จะยุติการดื่มง่ายๆเรียกได้ว่าดื่มกันจนเมาพับหลับกันไปข้างหนึ่งแต่คืนนี้เพื่อนรักของเขากลับมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งเมคินรู้ดีว่าอะไรคือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เป็นห่วงสาวที่ทิ้งให้อยู่คนเดียวที่ห้องละสิ อินทัศยิ้มเขินแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันไม่ได้บอกเขาว่าจะมาดื่มกับนายฉันเลยไม่อยากกลับดึกนะ เมคินหัวเราะเสียงดังอย่างชอบอกชอบใจ ก็เลยต้องรีบกลับไปรายงานตัว นายรู้ตัวไหมว่านายเริ่มมีอาการของคนที่มีครอบครัวเขาเป็นกัน อาการอะไร อินทัศถามกลับไปด้วยความสงสัย ก็ไออาการกลัวเมียนะสินี่ขนาดยังไม่ได้แต่งงานกันนะถ้าแต่งงานกันไปเมื่อไหร่อินทัศคงกลายเป็นเสือสิ้นลาย เฮ้ยใครบอกว่าฉันกลัวอินทัศรีบโวยวายเสียงดัง ถึงไม่กลัวแต่ก็เกรงใจ เมคินรีบพูดสวนกลับไปทันทีเช่นกัน ฉันแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ อินทัศถามเพื่อนรักของเขาด้วยอาการขัดเขินก็ใช่นะสินายรีบกลับไปรายงานตัวกับแม่คุณของนายเถอะ ฉันเองก็จะเข้าไปนอนพักผ่อนเหมือนกัน เมคินเดินไปส่งเพื่อนรักที่หน้าประตูห้องจากนั้นก็เดินกลับเข้าไปในห้องนอนของตัวเองเมื่ออินทัศเดินเข้าไปในห้องพักก็พบว่าณัฐิชายังไม่นอนเช่นกัน คุณไปไหนมา กลับสะดึกป่านนี้ ผมไปคุยเรื่องงานกับนายเมฆมา ปากตอบเธอทันทีที่เธอพูดจบ แต่ใจกลับคิดว่าทำไมต้องรีบตอบด้วยวะ ยิ่งนึกถึงสีหน้าและเสียงแซวของเพื่อนรักที่กล่าวหาว่าเขาเริ่มที่จะมีอาการกลัวเธอด้วยแล้วก็ยิ่งให้สงสัย หรือเขาจะมีอาการแบบที่ว่าจริงๆณัฐิชาเดินเข้าไปใกล้เขา ทำให้เธอได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวเขา คุณไปคุยเรื่องงาน หรือไปชวนคุณเมฆดื่มกันแน่คะ ทำไมคุณไม่คิดว่าเมฆจะเป็นคนชวนผมดื่มบ้างล่ะ ณัฐิชาส่ายหัวพร้อมกับบอกให้เขารีบไปอาบน้ำ เพราะเธอไม่ชอบกลิ่นแอลกอฮอล์ อินทัศน์ทำตามอย่างว่าง่าย เขาใช้เวลาอาบน้ำอยู่นานพอควรทีเดียว เมื่อออกมาก็พบว่าณัฐิชานอนอยู่บนเตียง ทิชา คุณหลับหรือยัง เมื่อไม่มีเสียงตอบ อินทัศน์จึงเดินไปที่เตียง พร้อมสอดตัวเข้าไปใต้ผ้าห่มผืนเดียวกับเธอ ทำให้ณัฐิชารีบลุกขึ้นมานั่งบนเตียงด้วยสีหน้าตื่นตกใจ พร้อมกับถามว่า คุณจะทำอะไร ผมก็จะนอนนะสิ นี่ก็ดึกแล้ว ผมว่าเราควรจะนอนพักผ่อนกันได้แล้ว คุณอย่ามามั่วนิ่มแถวนี้นะ รีบกลับไปนอนที่ประจำของคุณเดี๋ยวนี้เลย แต่เมื่อเห็นว่าเขายังคงนอนนิ่ง ไม่ทำตามที่เธอพูด หญิงสาวจึงทำท่าจะลุกไปนอนที่โซฟาตัวนั้นแทนชายหนุ่มซะเอง แต่อินทัศน์รีบลุกขึ้นมากอดเธอเอาไว้ ปล่อยนะ ฉันบอกให้ปล่อย ณัฐิชาพยายามดิ้นรนขัดขืน เพื่อที่จะให้พ้นออกจากอ้อมกอดของเขา ดิ้นไปเลย ถ้าเกิดผมมีอารมณ์ขึ้นมา คุณไม่กลัวผมจะพาคุณไปท่องดินแดนมหัศจรรย์พร้อมกับผมเหรอ หรือว่าคุณอยากจะลอง คำพูดของเขาได้ผลดีทีเดียว เพราะมันทำให้หญิงสาวในอ้อมแขนของเขาหยุดดิ้นรนขัดขืน คุณก็ปล่อยฉันก่อนสิ ฉันง่วงแล้ว ผมก็ง่วงเหมือนกัน เรานอนพร้อมกันเลยนะ ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ คุณเลือกเอาว่าจะนอนที่เตียงนี้ หรือว่าจะกลับไปนอนที่โซฟานั่น ณัฐิชาชี้ไปที่โซฟาตัวยาว ซึ่งเขายึดเป็นที่นอน นับตั้งแต่มีเธอมาอยู่ด้วย เรานอนบนเตียงด้วยกันนะ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก แผนการของเขาเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่ได้นะคะ ฉันว่ามันไม่เหมาะหรอกค่ะ ที่เราจะนอนเตียงเดียวกันแบบนี้ คุณกลับไปนอนที่เดิมของคุณเถอะนะคะ ฉันขอร้อง ณัฐิชาพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงออดอ้อน แต่อินทัศน์ไม่ยอมหลงกลง่ายๆ เขาเพียงแค่คิดในใจว่าจะแกล้งเธอให้หนำใจก่อน แล้วค่อยกลับไปนอนที่เดิมของตัวเอง ก็ได้ครับ แต่ผมมีข้อแม้นะ คุณต้องจูบผมก่อน ถ้าไม่ทำผมก็ไม่ไป และก็จะกอดคุณอยู่แบบนี้แหละ ณัฐิชาถึงกับอึ้งไป จากนั้นแก้มอมชมพูของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงขึ้นทันตาเห็น ทำให้ถูกใจอินทัศน์ยิ่งนัก หญิงสาวรีบร้องปฏิเสธ ไม่ได้หรอกค่ะ แต่เมื่อเธอเห็นว่าเขาไม่ยอมอ่อนข้อให้ เธอก็เลยใช้วิธีต่อรองกับเขาแทน ฉันขอเปลี่ยนเป็นหอมแก้มคุณแทนได้ไหมคะ นะ แค่นี้ฉันก็อายจะแย่อยู่แล้ว เธออ้อนเขาอีก ถ้าคุณไม่จูบ ผมจูบนะ อินทัศน์ยื่นหน้าเข้าไปใกล้เธออย่างคุกคาม ร่างบางสั่นจนเขานึกสงสาร ฉันจูบก็ได้ค่ะ ว่าง่ายแบบนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย จากนั้นเขาก็ปล่อยมือจากร่างบาง และรอดูว่าเธอจะทำอย่างที่พูดได้หรือไม่ เขารู้สึกเลยว่าเธอสูดลมหายใจยาว ก่อนจะยื่นหน้ามาชิดหน้าของเขา และสัมผัสริมฝีปากของเขาอย่างแผ่วเบา ใจของอินทัศน์เต้นแรง จนเขาเกรงว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกได้ ชายหนุ่มพยายามห้ามใจตัวเองไม่ให้โต้ตอบ เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำได้แค่ไหน เขาหลับตาและรับรู้ว่าปากอิ่มนั้นบดเบียดเข้าหาปากของเขามากขึ้น มือเรียวเล็กนั้นประคองใบหน้าของเขาเอาไว้ เขาเผยอปากรับการลุกลานนั้นพร้อมกำมือแน่น เพื่อที่จะไม่จับเธอกดไปกับที่นอน เธอจะรู้ไหมนะ ว่าเขาจะต้องอดทนอดกลั้นมากแค่ไหน ที่จะไม่ทำตามความต้องการของตนเอง ตอนแรกก็คิดว่าจะแกล้งเธอเฉยๆ ทำไปทำมา คนที่ทรมานดันเป็นตัวเขาเองซะนี่ อินทัศน์คลางลึกๆในลำคอ เมื่อเธอผละตัวออกห่าง ดูเหมือนความอดทนของเขาจะสิ้นสุดลงตรงนี้เอง เขาค่อยๆผลักณัฐิชาลงบนที่นอน พร้อมกับโน้มตัวตามลงไป ชายหนุ่มหลบตามองริมฝีปากอิ่มที่ชวนให้ลิ้มรสความหวาน เขาแค่คิดนะ แต่ความจริง ชายหนุ่มได้แนบริมฝีปากของตนเองเข้าไปหาอย่างไม่รู้ตัว เขาจูบเธอที่มุมปาก แล้วเม้มริมฝีปากล่างเบาๆ ก่อนจะประกบปากตัวเองไปอย่างแนบแน่น ส่วนมือก็ทำหน้าที่ลูบไล้ไปตามเนื้อนวลเนียนของเธอ ผ่านเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ ณัฐิชาเผลอคลางออกมาเบาๆ เขาชอบเสียงของเธอจัง อินทัศน์คิด ก่อนที่จะเปลี่ยนมาซุกไซที่ซอกคอหอมกลุ่น เพื่อสูดดมกลิ่นหอมอ่อนๆประจำตัวเธอ เพียงแค่นี้ก็ทำให้หัวใจของเขาเต้นจนแทบจะทะลุอกออกมา อย่าค่ะ อย่าทำแบบนี้ อินทัศน์เงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวตรงหน้า ที่ตอนนี้หน้าแดงก่ำ ปากแดงเห่อเผยอน้อยๆ ตาเรียวหวานนั้นสบตาเขา ก่อนจะยื่นมือมายันอกของเขาเอาไว้ เขาจับมือนั้นไว้ ก่อนจะจูบที่กลางฝ่ามือนั้นแรงๆ และก็ถอนหายใจ เขาคงต้องหยุดตัวเองไว้แค่นี้ ก่อนที่อารมณ์ของเขาจะเตลิดจนกู่ไม่กลับ เพราะถ้าเขาไม่หยุดตัวเองไว้ เห็นที่จะเลยเถิดแน่ ชายหนุ่มจูบที่หน้าผากของเธออย่างแผ่วเบา และห่มผ้าให้เธอ เนื่องจากข้างนอกฝนเริ่มตก และอากาศค่อนข้างเย็น อีกทั้งเครื่องทำความเย็นในห้องนอนก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง ดึกแล้ว คุณนอนพักเถอะนะ แล้วก็ไม่ต้องเสียดายล่ะ ที่ผมยังไม่ได้พาคุณไปท่องดินแดนมหัศจรรย์ด้วยกัน เพราะมันยังไม่ถึงเวลา ไว้ผมอารมณ์ดีกว่านี้ เราค่อยมาเริ่มกันใหม่แล้วกันนะ อินทัศขยิบตาให้เธอเป็นการล้อเลียน และเดินกลับไปนอนยังที่เดิมของตัวเอง จะนอนหลับไหมวะเรา ตอนแรกแค่คิดจะแกล้งให้เธออาย สุดท้ายกลายเป็นทำร้ายตัวเอง ชายหนุ่มบ่นพึมพำเบาๆ ก่อนจะถอนหายใจ พร้อมกับเอามือก่ายหน้าผาก และพยายามข่มความรู้สึกที่พุ่งพล่านอยู่ภายใน พยายามข่มตาให้หลับ อินทัศนอนพลิกตัวไปมาอยู่พักใหญ่ สุดท้ายก็หลับไปในที่สุด แต่คนที่เขาคิดว่าน่าจะหลับไปแล้ว กลับนอนลืมตาโพลง เกือบไปแล้ว ถ้าเขาไม่หยุด เราก็คง ณัฐิชาส่ายหัวของตัวเองไปมา พร้อมกับบอกตัวเองว่าจะต้องระวังให้มากกว่านี้ อาจจะตกเป็นเหยื่ออันโอชะของเขาอย่างง่ายดาย และก็หลับตามเขาไปในที่สุด ในค่ำคืนนั้นฝนตกหนักมาก ฟ้าร้องเสียงดัง อากาศด้านนอกค่อนข้างเย็น เนื่องจากมีลมพายุที่รุนแรง ทำให้ธัญญารู้สึกตัวตื่น เพราะเธอรู้สึกหนาว ในตอนนั้นเอง ความคิดของเธอก็โลดแล่น มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าได้นอนในอ้อมกอดอันอบอุ่นของเขา อ้อมกอดนั้นคงจะทำให้เธอหายหนาวได้ ที่สำคัญมันคงจะทำให้เธออบอุ่นไปถึงหัวใจเลยทีเดียว เท้าเร็วเท่าความคิด ธัญญารีบเดินออกจากห้องพักของตัวเอง และเข้าไปที่ห้องพักของเมคินทันที เธอเปิดประตูห้องนอนของเขาอย่างแผ่วเบา เพราะเกรงว่าเขาจะตื่น จากนั้นก็ย่องไปที่ปลายเตียง ธัญญาค่อยๆดึงผ้าห่มของเขาออก ในขณะที่เมคินกำลังหลับสบาย แต่แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนผ้าห่มกำลังถูกดึงออกไปจากตัวเขา เขาจึงดึงผ้าห่มกลับ แต่มันก็ถูกดึงกลับไปอีก ทำให้เขาลืมตาขึ้นมาดู ก็เห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งกำลังคลานขึ้นมาบนเตียงนอนของเขา ชายหนุ่มรีบเปิดไฟหัวเตียง เพื่อที่จะมองหน้าผู้บุกรุกยามวิกาลให้ชัดเจน ธัญญา คุณเข้ามาทำอะไรกลางดึกแบบนี้ ขอฉันนอนด้วยคนนะ เมคินรู้สึกหงุดหงิดที่เขาถูกรบกวนตอนดึก เขาลุกขึ้นมานั่งพิงหัวเตียง ห้องของคุณก็มี ทำไมไม่ไปนอน นี่มันดึกมากเลยนะธัญญา และผมก็เพลียมากด้วย ผมอยากพักผ่อน ใช่ค่ะ ดึกมากแล้ว เรามานอนกันเถอะค่ะ ฉันเองก็ง่วงเหมือนกัน คุณง่วงก็กลับไปนอนที่ห้องของคุณสิ มานอนที่ห้องผมทำไม ฉันอยากนอนใกล้คุณ ขอแค่นี้ไม่ได้เหรอ อีกอย่างคืนนี้ฝนก็ตกหนัก แล้วมันก็หนาวมากด้วย ผ้าห่มก็มีเยอะแยะ ถ้าของคุณไม่พอ เจ้าของผมไปห่มด้วยก็ได้นะ ผมไม่ว่า ธัญญาแกล้งถอนหายใจออกมาดังๆ ก่อนจะอธิบายให้อีกฝ่ายฟัง ฉันเข้ามาในห้องนี้ไม่ใช่เพราะว่าฉันต้องการผ้าห่มเพิ่มนะคะแต่ฉันอยากได้ไออุ่นจากตัวคุณต่างหากล่ะคะนี่ก็ดึกมากแล้วเรามานอนกันดีกว่าค่ะธัญญาพูด พร้อมกับนอนเบียดเมคินเตียงก็ตั้งกว้างทำไมคุณจะต้องมานอนเบียดกระแซะผมแบบนี้ด้วย ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันอยากได้ไออุ่นจากคุณ ฉันก็ต้องนอนเบียดคุณสิคะไม่งั้นจะได้ไออุ่นจากคุณได้ยังไงกันอย่าเรื่องมากเลยค่ะนอนสิคะ เมคินส่ายหัวก่อนที่จะล้มตัวลงนอนตามเดิมแต่ปากก็ยังไม่วายพูดตำหนิเธอ ธัญญาเมื่อไหร่คุณจะเลิกทำตัวแบบนี้สักที ทำตัวแบบนี้ของคุณคือทำตัวแบบไหนคะ หญิงสาวถามพร้อมกับทำหน้าตาไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด แต่ในความคิดของเมคินนั้นเธอช่างดูไร้เดียงสาน่ารักเสียจริง ก็ชอบยั่วและไว้ใจผู้ชายง่ายๆแบบนี้คุณไม่กลัวว่าผมจะทำอะไรคุณหรือไง เมคินถามเขายกข้อศอกขึ้นมา และใช้ฝ่ามือรองรับศีรษะของเขาเพื่อมองดูเธอหญิงสาวเอื้อมมือมาบีบจมูกเขา ถ้าเป็นคุณฉันไม่กลัวหรอกค่ะตรงกันข้ามฉันกำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่คุณจะทำอย่างที่พูด ธัญญาไม่ใส่ใจคำพูดของชายหนุ่มเอาเสียเลย เธอผลักตัวเขาให้นอนราบบนที่นอนพร้อมกับขยับผ้าห่มเพื่อห่มให้เขาและตัวเอง ก่อนจะนอนอิงแอบแนบไปกับลำตัวของเมคินและกอดเอวของเขาเอาไว้จากนั้นก็หลับไปภายในเวลารวดเร็วคงเหลือแต่เมคินที่ยังนอนไม่หลับ เขารู้สึกแปลกๆจะไม่ให้เขารู้สึกแบบนั้นได้อย่างไรอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแสดงออกนอกหน้าว่าอยากใกล้ชิดเขาเสียเหลือเกินและมานอนกอดเขาแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยมีผู้หญิงนอนแนบชิดสนิทสนมแบบนี้มาก่อนเพียงแต่ผู้หญิงพวกนั้นเขามีไว้เพื่อปลดปล่อยอารมณ์ใคร่ของตัวเองเท่านั้นแต่ไม่ใช่กับธัญญาท่าทางกากันที่หญิงสาวแสดงออกมานั้นแท้จริงแล้วเธอไม่ได้เจนจัดในเรื่องอย่างว่าเหมือนที่เธอชอบแสดงออกสำหรับเขาแล้วเธอแทบจะเรียกได้ว่ายังอ่อนหัดชั้นอนุบาลเสียด้วยซ้ำไป และเพื่อไม่ให้ดูว่าเขาเป็นคนฉวยโอกาสเกินไป เขาก็เลยเอามือไปประสานรองรับศีรษะของตัวเองจากนั้นก็หลับตาและหลับไปในที่สุด เมคินตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะเสียงนาฬิกาปลุกตอนตีห้าซึ่งเขาตั้งเอาไว้กะว่าจะลุกขึ้นมานั่งทำงานต่อเขารีบกดนาฬิกาเพราะเกรงว่าเสียงนั้นจะไปรบกวนและทำให้ธัญญาตื่น เขาหันกลับไปมองหญิงสาวข้างตัว เธอยังคงหลับสนิท นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้มีโอกาสสังเกตเธอใกล้ๆ สิ่งแรกที่เมคินมองเห็นคือใบหน้าใสสะอาดของเธอที่มีเส้นผมยาวสลวยบดบังอยู่ ในตอนนี้เมคินไม่ได้สนใจอะไรนอกจากการได้มองธัญญาชัดๆเขาใช้นิ้วมือปัดเส้นผมที่ปลกหน้าผากของเธอออก ธัญญาดูเด็กกว่าอายุจริงที่เขารับรู้จากการอ่านประวัติของเธอ เมคินใช้มือของเขา ไล้แก้มเนียนนุ่มนั้นก่อนจะก้มลงจูบที่หน้าผากของเธอธัญญาขยับตัวจึงทำให้เขาเกร็งตัว และรู้ตัวว่ากำลังปล่อยไปตามอารมณ์ของตัวเองมากเกินไป ตอนแรกเขานึกว่าเธอจะตื่น แต่เปล่าเลย เธอเพียงแค่ขยับตัวซุกเข้าไปในผ้าห่มให้มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง เกือบไปแล้วไหมล่ะ ดีนะที่ไม่ตื่น เมคินลุกออกจากเตียงมานั่งทำงานจนถึงเจ็ดโมงเช้า จากนั้นก็ไปเตรียมอาหารเช้าแบบฝรั่งสำหรับตนเองและธัญญา คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ ธัญญาเดินมายืนข้างเขา พร้อมกับมองสิ่งที่เขาทำ ผมทำอาหารมื้อเช้าสำหรับเราสองคน ตื่นนานแล้วเหรอคะ ธัญญาเอ่ยถาม พร้อมกับช่วยเขาจัดโต๊ะ ตื่นนานแล้ว ผมไม่นอนขี้เซาเหมือนใครบางคนแถวนี้หรอก เมื่อคืนฉันนอนหลับสบายกว่าทุกคืน คงเป็นเพราะอ้อมกอดที่อบอุ่นของคุณ ที่ทำให้ฉันหลับสนิทและฝันดี คุณน่าจะปลุกฉันด้วย morning kiss นะคะ เราจะได้มาทำอาหารเช้าด้วยกัน เมื่อธัญญาเห็นเมคินกำลังจะเดินเข้าไปในห้อง เธอจึงร้องถาม คุณจะไม่กินอาหารเช้าพร้อมฉันเหรอคะ คุณกินไปก่อนเลย ผมจะเข้าไปอาบน้ำก่อน และจะออกมากินเอง ฉันจะรอกินพร้อมคุณ หญิงสาวเอ่ย พร้อมกับบอกเขาว่าเธอจะรับหน้าที่ชงกาแฟให้เอง แต่ก่อนที่เมคินจะเดินเข้าห้องนอนไปนั้น ธัญญาได้เดินมายืนตรงหน้าของเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเธอ คุณน่ารักจังค่ะเมฆ ตื่นมาทำอาหารเช้าเผื่อฉันด้วย ฉันเลยคิดว่าควรจะให้รางวัลคุณบ้าง ธัญญาพูด พร้อมกับเข้าไปกอดเขา เมคินรู้สึกเหมือนตัวของเขาลอย และอุ่นขึ้นมาทันที จากสัมผัสของเธอที่ส่งผ่านมาให้ แต่มันคงจะเลยเถิดแน่นอน ถ้าเขายังไม่ห้ามเธอเอาไว้ เพราะตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะรู้สึกแปลกๆ และไม่ค่อยไว้ใจตัวเองซะแล้ว ว่าจะทนนิ่งเฉยต่อสัมผัสของเธอ โดยที่เขาไม่ได้ตอบสนองเธอกลับไปได้อีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่คุณจะเลิกกอดผมสักที ผมจะได้ไปอาบน้ำ ตายจริง นี่ฉันกำลังกอดคุณอยู่เหรอคะ ฉันไม่รู้ตัวเลยนะคะ ถึงว่าสิ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกอบอุ่นแบบนี้ ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าคุณกอดฉันอยู่นี่เอง เธอพูดด้วยสีหน้าใสซื่อ คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าธัญญา ผมน่ะเหรอที่กอดคุณ คุณมองให้ดี คุณต่างหากที่เป็นฝ่ายกอดผม เธอคลายอ้อมกอดจากตัวของชายหนุ่มพร้อมกับถามว่า แล้วมันจะต่างกันตรงไหนล่ะคะ เมคินก็เลยสาธิตให้อีกฝ่ายดูเป็นตัวอย่าง เขาดึงตัวเธอเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขนอันอบอุ่นแข็งแรงของเขา แบบนี้ต่างหากถึงจะเรียกว่าผมกอดคุณ หมดเวลาของความสนุกแล้ว ผมจะต้องเข้าออฟฟิศไปเคลียร์งานแต่เช้า เขาปล่อยตัวหญิงสาวออกจากอ้อมกอด และเดินจากไปเพื่อเข้าไปอาบน้ำ แต่ยังไม่วายได้ยินเสียงบ่นของหญิงสาวที่ตามไล่หลังเขามา น่าเสียดายจังเลยค่ะ คุณน่าจะกอดฉันให้นานกว่านี้หน่อยนะคะ ดูเหมือนว่าธัญญาจะนึกอะไรขึ้นมาได้ เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องนอนของเขา และเห็นเขามีเพียงผ้าเช็ดตัวสีขาวพันไว้หลวมๆอยู่ที่เอว ธัญญาเข้ามาทำไม นี่เป็นห้องส่วนตัวของผมนะ ฉันก็แค่เข้ามาดูเผื่อว่าคุณอยากจะได้ความช่วยเหลือจากฉัน ถ้าผมอยากจะให้คุณช่วยอะไร ผมจะบอกคุณเอง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เพราะฉะนั้นคุณควรออกไปกินอาหารเช้าที่ผมเตรียมไว้ได้แล้ว แต่หญิงสาวยังคงยืนมองเขานิ่งเฉย โดยไม่มีทีท่าว่าจะขยับเขยื้อนตัวออกไปจากห้อง จนเขาต้องบอกเธอด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจัง แล้วกันธัญญา มายืนมองผมตาแป๋วแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จับคุณปล้ำเสียตรงนี้หรอก อย่านะคะ อย่ารอช้า เพราะฉันกำลังรออยู่เลยว่าคุณจะปล้ำฉันเมื่อไหร่ ธัญญาพูด พร้อมกับหัวเราะชอบใจที่แกล้งเขาได้ เมคินมองมาที่เธอด้วยสายตาพิฆาต ฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ จากนั้นธัญญาก็ออกมานั่งกินอาหารเช้าที่เขาเตรียมให้ โดยจัดเตรียมกาแฟสำหรับตนเองและชายหนุ่ม เมคินจัดการธุระส่วนตัวเสร็จก็ออกมานั่งกินอาหารมื้อเช้าร่วมกับธัญญา เธอเห็นเขาดื่มกาแฟแก้วแรกหมด เธอจึงถามเขาว่าต้องการกาแฟเพิ่มอีกแก้วไหม แต่ชายหนุ่มปฏิเสธ พอแล้วครับ ผมต้องไปแล้วล่ะ ส่วนคุณก็เหมือนเดิม เก้าโมงเช้าเจอกันที่ห้องซ้อม ห้ามสายนะเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ ขับรถดีๆนะคะ เธอเดินไปส่งเขาที่หน้าประตู คุณเองก็อย่าโอ้เอ้ ไปให้ตรงเวลานะ รู้ใช่ไหมว่าผมไม่ชอบคนที่ไม่รักษาเวลา เธอพยักหน้าให้เขา เป็นการบอกให้รู้ว่า เธอรู้แล้วว่าจะต้องไปให้ตรงเวลา ก็จบลงไปแล้วนะคะกับความสนุกของ อี พี นี้ และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ